ก่อนอื่น ใหม่ที่จะแนะนำนะครับในการเร่งการสุกแก่คุณภาพของทุเรียนจากชัยพฤกษ์อโกรเทคขุงและชัยพฤกษ์เขาระยาก็คือ โนลังจังกึมบวกกับอันยอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลี สารในส่วนของโนลังจังกึมนั้นก็จะประกอบไปด้วยเมไทโอนีน และก็มีสตีวิโอไซด์มีคุณสมบัติในการเร่งเนื้อทุเรียน การเข้าสีเหลืองสวยงาม ส่วนทริปโตเฟนบวกแมกนีเซียมบวกซัลเฟอร์ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างแป้งน้ำตาล ให้ได้คุณภาพเร่งการสุกแก่ของผลเพิ่มความหวานนะครับ มีทั้งเรื่องของสีเรื่องของกลิ่น นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากในส่วนของบริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ บริษัทแบล็คแพนเตอร์อะกริเทคและบริษัทบลูฟล็อกอินเตอร์เคมจำกัด
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด ช่วงพลิกลูก Black พลิกช่วยให้ขึ้นลูกเร็ว คั่วผลใหญ่และเหนียว ช่วยลดการหลุดร่วง สูตรพิเศษเห็นผลเร็ว Black Simino เป็นสาหร่ายสูตรพิเศษบวกอะมิโน จากประเทศเกาหลี ช่วยเร่งการสะสมอาหาร ช่วยเร่งขยายขนาดของผล ช่วยให้ผลโตเร็วและมีคุณภาพที่ดี Black Calbo แคลเซียมบวกโบรอนอะมิโนคีเลต เพิ่มการผสมเกสร เพิ่มการติดผล ลดการหลุดร่วง อัตราการใช้ 200 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัฐกิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา
บริษัท JAM Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 7 30 10 เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอก ทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เจนไนป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ 10-20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ลุยจิอะมิดา 25% เนื้อครีมกำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอัตราการใช้ 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรโพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคยอดเน่าโรคราน้ำค้างไม่มีพิษตกค้างป้องกันโรคพืชปลอดภัยจากโรคพืชอัตราการใช้ 30-40 ต่อน้ำ 20 ลิตรหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ บริษัท Bullfrog Interchem กับสารปัจจัยพิเศษในกลุ่มพลังงานกลุ่มกระตุ้นการเจริญเติบโตหรือปุ๋ยราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของธาตุอาหารกลุ่มพลังงานจาก Black Panther Agritech ก็จะต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาส่วนผลิตภัณฑ์จากในส่วนของบริษัท JAM Tech พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ นี้เป็นวันมหาสงกรานต์ของปีพุทธศักราช 2567 สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะแนะนำนะครับในการเร่งการสุกแก่คุณภาพของทุเรียนจากชัยพฤกษ์อโกรเทคขุงและชัยพฤกษ์เขาระยาก็คือโนลังจังกึมบวกกับอันยองซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีสารในส่วนของโนลังจังกึมนั้นก็จะประกอบไปด้วยเมไทโอนีนและก็มีสตีวิโอไซด์มีคุณสมบัติในการเร่งเนื้อทุเรียนการเข้าสีเหลืองสวยงามส่วนทริปโตเฟนบวกแมกนีเซียมบวกซัลเฟอร์ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างแป้งน้ำตาลให้ได้คุณภาพเร่งการสุกแก่ของผลเพิ่มความหวานนะครับมีทั้งเรื่องของสีเรื่องของกลิ่นนี่เป็นผลิตภัณฑ์จากในส่วนของราชสีเฟอร์ติไลเซอร์บริษัท Black Panther Agritech จำกัด สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการเตรียมการของสวนทุเรียนที่จะเข้าสู่การเก็บเกี่ยวผลผลิต คือในการเตรียมการเหล่านี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึง โครงสร้างหลักๆเราก็จะมีการเตรียมพื้นที่ในภาคพื้นดิน อย่างเช่น การกำจัดวัชพืชการจัดการน้ำนะครับหรือแม้แต่การเติมความสมบูรณ์ ในด้านของ ที่ผลผลิตเอง เราก็จะมีการจัดการเพื่อตกแต่ง การตกแต่งตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการนำพาไปสู่คุณภาพ คุณภาพของเนื้อภายในคุณภาพผิวภายนอกอันนี้ก็คือการตกแต่งอีกลักษณะหนึ่งอีกด้านหนึ่งครับก็เป็นการป้องกันโรคพืชโดยเฉพาะโรคผลเน่าของทุเรียนซึ่งในส่วนของ การจัดการตรงนี้ บางครั้งพี่น้องเกษตรกรเองก็จะต้องไปดูอีกว่า ในสภาพสวนของเรานั้นมีผลผลิต เป็นกี่รุ่น ถ้ารุ่นนี้จะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษา แต่ในบางต้นบางแปลงอาจจะมีการเก็บเกี่ยวอีกรุ่นหนึ่งอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ย เราจะต้องมีการวางแผนในการจัดการที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสาระในเช้าวันนี้เนี่ยเราก็จะให้ในส่วนของ แนวทางในการเข้าไปสู่การจัดการเพื่อเตรียมสวนเข้าสู่การเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างมีคุณภาพ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับถ้าเราจะหาพูดกันแบบ ธรรมดาตรงไปตรงมาก็คือก็ไม่เห็นจะต้องไปเตรียมการอะไรเลย ก็ในเมื่อที่ผ่านมาเราก็เก็บไปแล้วชุดหนึ่ง อันนั้นถูกต้องครับ เพราะว่าเราเก็บเกี่ยวในลักษณะที่เป็นรุ่น อาจจะเป็นรุ่นแรกอาจจะเป็นรุ่นหัวธรรมชาติ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะมีปริมาณน้อย การเจริญเติบโตของเขานั้นเป็นรุ่นพี่เขาก็จะเจริญเติบโตไปตามภาวะปกติ แต่ขณะนี้ที่ผมกำลังอธิบายก็คือเราจะมีการเตรียมการในชุดใหญ่ ชุดใหญ่เหล่านี้เนี่ย เป็นชุดที่เรียกว่า มีปริมาณมากที่สุด เพราะฉะนั้น การที่เราจะได้ มูลค่าได้ราคาหรือได้น้ำหนักหรือได้คุณภาพเนี่ยมันอยู่ที่ประเด็นตรงนี้ด้วย ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นมุมมองมาเป็นแนวทางในการที่พี่น้องเกษตรกรจะเลือกเอานะครับ ไปสู่การจัดการภายในสวนของท่าน คือถ้าเราจะอธิบายง่ายๆว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเราก็คงจะเตรียมการคือเตรียมสภาพของสวน กับเตรียมผลผลิต ในการเตรียมสภาพสวนนั้น ประการแรกก็คงเป็นเรื่องของการใช้ การกำจัดวัชพืช พี่น้องเกษตรกรครับ เนื่องจากปีนี้เป็นปีแห่งความร้อนความแห้งแล้งเป็นสภาวะของเอลนีโญส่วนใหญ่ พี่น้องเกษตรกรก็จะเลี้ยงไว้ซึ่งวัชพืช อันนั้นคือเป็นการถูกต้อง แต่ว่าในช่วงของการเก็บเกี่ยวเนี่ย เราคงจะต้องเข้าไปทำการจัดการเพื่อที่จะให้สะดวกและก็ ทำให้ทุเรียนนั้นเขาสุกแก่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นการกำจัดวัชพืชจึงเป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการ ก็คงแนะนำวิธีเดียวครับ โดยการตัด การตัดนั้นเราก็จะตัดเฉพาะภายในทรงพุ่มเท่านั้น หรืออาจจะรอบชายทรงพุ่มบ้าง ซึ่งประโยชน์ของการตัดก็คงเป็นเรื่องของการสะดวกในการเก็บเกี่ยวผลผลิตส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งครับ มองในแง่บวกก็คือเขาจะมีผลต่อการที่จะไปกระตุ้น หรือทำให้เกิดการ สุกแก่ได้อย่างมีคุณภาพ รวมถึงในเรื่องของการที่เราจะเติมความสมบูรณ์คือพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรายการตลอดท่านจะได้ยินนะครับว่าก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณ5วันหรือ7วันเนี่ยเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะไปทดแทนหรือไปชดเชย หลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อป้องกันสภาพที่สภาพต้นทรุดโทรม ซึ่งประเด็นตรงนี้พี่น้องเกษตรกรที่ไม่ได้ติดตามรายการก็อาจบอกมีเหรอก่อนตัดทุเรียนใครเขาใส่ปุ๋ยกัน เรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วเรามีงานวิจัยยืนยันผลนะครับว่าก่อนเก็บเกี่ยว เราต้องเข้าใจว่าทุเรียนพลังงานทั้งหมดไปอยู่ที่ผล ในระยะที่เรายังไม่ตัดเนี่ยเขาก็จะแบ่งกันระหว่างผลกับใบยังคงอยู่ด้วยกันอย่างสันติ แต่พอเรานำเอาทุเรียนออกจากต้น ซึ่งในผลทุเรียนมีความสามารถในการดึงดูดพลังงานสูงก็จะทำให้ต้นทุเรียนขาดพลังงาน ดังนั้นเมื่อหลังจากเก็บลูกตัดลูกแล้วเราจึงเห็นสภาพต้นทรุดโทรมวิธีแก้ก็คือการเติมธาตุอาหารลงไป ในระหว่างนั้นเนี่ยเขายังอยู่ในช่วงของการเดินทางครับเดินทางจากการละลายน้ำขึ้นไปสู่ใบยังไม่มาถึงลูกเพราะฉะนั้นไม่มีผลใดๆต่อคุณภาพของเนื้ออันนี้เป็นการยืนยันในทางวิชาการ ถ้าในส่วนของภายในเนี่ยเต็มไปด้วยวัชพืชการเก็บเกี่ยวก็ลำบากรากก็ไม่ได้รับการกระตุ้นเราจะใส่ปุ๋ยก็ใส่ไม่ได้ ครับนี่คือ ในด้านของ การจัดการ ส่วนด้านของปุ๋ยที่เราจะใส่ก็จะเป็นสูตรเสมอ ซึ่งเราก็มีในส่วนของ มากมายนะครับที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เลือกไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย คนเขียว ปุ๋ยบราวคอนปุ๋ยเรือใบไข่มุก ปุ๋ย กระต่าย ปุ๋ย ฟูจิเทคหรือปุ๋ย ซึ่งในส่วนของการใส่ตรงนี้ผมก็เรียนย้ำนะครับว่าเราจะดำเนินการใส่ก่อนตัดทุเรียนประมาณ5วันหรือ7วัน ทีนี้ประเด็นเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าในการ กำจัดวัชพืชในโคนนั้น ส่วนหนึ่ง ข้อเสียมีไหม ก็ต้องมีนะครับ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ เตรียมการเพื่อเข้าสู่การเก็บเกี่ยวส่วนใหญ่จะนิยมในเรื่องของการ หยุดน้ำหรือถอยน้ำหรืองดการให้น้ำตามคำแนะนำของผู้ที่จะมาเก็บเกี่ยวคือส่วนใหญ่จะบอกว่าอดน้ำหยุดน้ำ2วัน3วัน เวลาที่เขาเข้าไปเก็บเกี่ยวก็คือโดยการเคาะมันก็จะเคาะหลวมเก็บเกี่ยวง่ายนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้คำแนะนำแต่ว่า ถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดครับถูกไหม ก็ถูกต้องแต่ เรื่องนี้เราต้องย้อนกลับมาดูนะครับว่าถ้าเป็นกรณีทุเรียนของเราในสวนเป็นทุเรียนรุ่นเดียว อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะ หยุดหรือชะลอหรือลดปริมาณการให้น้ำลงได้เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะของการเจริญเติบโตในด้านของการ เจริญของเนื้อเข้าสู่การสุกแก่ นั่นก็คือ ความเครียดอันเกิดจากฮอร์โมนเอทิลีนภายใน และก็ยังมีในส่วนของ ปัจจัยอื่นๆทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูต่อว่าแล้วเราจะให้น้ำอย่างไรเรื่องนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นรุ่นเดียว เราก็อาจจะถอยน้ำลงมาครึ่งหนึ่งคือ 50% แต่ถ้าเป็น2รุ่น อยู่ในต้นเดียวกันรุ่นพี่ก็กำลังจะตัดรุ่นน้องก็กำลังจะโต ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็คงไม่แนะนำให้เกิดการ ถอยหรือหยุด คือท่านจะถอยก็ทำได้นะครับก็แค่เพียง ลดปริมาณการให้น้ำลงมาแต่น้ำเรายังต้องให้ คือสรุปได้ง่ายๆว่าถ้าเป็นรุ่นเดียวกันท่านหยุดน้ำได้ เพราะท่านจะต้องเก็บเกี่ยวชุดใหญ่แล้ว แต่ถ้าเป็น2รุ่นเราก็ควรจะลดเวลาการให้น้ำลงมาแต่ต้องให้นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่2น้ำที่เราให้เนี่ยมันก็จะมีส่วนไปละลายปุ๋ยที่เราให้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในระยะเวลาตรงนี้กรอบมันก็จะอยู่ที่ประมาณ7วัน14วันโดยประมาณอันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมการ ทางพื้นดิน ส่วนในด้านของที่ผล ถ้าเราจะพูดถึงที่ผลเนี่ยเราก็จะมีการจัดการอยู่2วัตถุประสงค์หลัก วัตถุประสงค์ที่1ก็คือเรื่องของการเพิ่ม สีเนื้อเพิ่มการสุกแก่ ความเรียบของเนื้ออาจจะป้องกัน เพื่อให้เราเก็บเกี่ยวได้เป็นรุ่นใหญ่ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีเหลื่อมๆกันอยู่ นะครับเป็นรุ่นที่บานต่างกัน5วัน7วัน ถ้าเราจะให้เก็บเกี่ยวทั้ง2รุ่นรวบเข้าไปเนี่ยเราจะต้องตกแต่งในเรื่องของเนื้อภายในก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งเอาเปอร์เซ็นต์แป้งเราตรวจแล้วตรวจได้ก็คือการนำเอาหางของทุเรียนมาเจาะทำการสำรวจดู โดยการชิมก็ได้ครับกรอบ แข็งเหลืองหวาน และก็มัน หรือถ้ามีเครื่องตรวจท่านก็ส่งไปตรวจในรุ่นใหญ่รุ่นพี่เราก็จะรู้ว่าเราได้แล้ว เพราะฉะนั้นในกลุ่มปัจจัยเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นปัจจัยอย่างเช่น ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับราชสีห์อันยองบวกกับโนลังจังกึม หรือ จะเป็นในส่วนของ ตัว Z46 ท่านอาจจะได้ยินคำว่าทริปโตเฟน ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นสารที่ไปเร่งการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ อันนี้เป็นประเด็นในเรื่องของการพ่นไปที่ผลเพื่อ การเก็บเกี่ยวชุดใหญ่ แต่มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดการเตรียมการก็คือการป้องกันโรคผลเน่า คือเราต้องเข้าใจครับว่าโรคผลเน่านั้น โดยปกติมันจะมีเชื้อทั้งหมดอยู่ประมาณ 5 เชื้อ อาจจะเป็นไฟทอปธอรา ลาซิโอดิโพเดีย โปรมอปซิส แอนแทรกโนด ฟิวซาเรียม เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เรา พยายามจะนำเรียนว่า ปัญหาการส่งออกของทุเรียนคือโรคผลเน่า ดังนั้นถามว่าเราจะพ่นยาป้องกันโรคผลเน่าได้ไหมในเมื่อตลาดปลายทางเนี่ยหรือบางครั้งเนี่ยเราได้ยินว่าเขาห้ามยา พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ เรียนตรงไปตรงมาครับ ยังไงเราก็ต้องป้องกันไว้ในระดับชาวสวนส่วนหนึ่ง ป้องกันโรคผลเน่าโดยใช้สารเคมี2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือไฟท็อปอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเชื้อราชั้นสูง คือเชื้อราเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2สกุลใหญ่ๆก็คือเชื้อรา ชั้นต่ำหรือราเมือก ก็คือกลุ่มไฟท็อปอีกกลุ่มหนึ่งขยายพันธุ์ด้วยสปอร์ก็คือเชื้อราชั้นสูงเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ยา2กลุ่มพ่น เพราะถ้าเราไม่พ่น ปัญหามันก็จะเกิด หนามเน่าโรคผลเน่าในด้านของทุเรียนนั้นส่วนใหญ่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วลงเองก็ชุบยาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยย้ำว่าอันนี้เป็นส่วนที่เราต้องช่วยกันปฏิบัติเพื่อให้ทุเรียน มีคุณภาพป้องกันโรคผลเน่าอันนี้คือส่วนที่2ที่เราจะจัดการไปที่ผลนี่คือการเตรียมการก่อนการเก็บเกี่ยว ย้ำนะครับว่าสารเคมีจะมี2กลุ่มคือกลุ่มหนึ่งคือไฟทอปธอราอีกกลุ่มหนึ่งคือเชื้อราชั้นสูง พี่น้องชาวสวนสามารถสอบถามได้จากร้านชัยพฤกษ์ในทุกสาขาเลยนะครับว่าเราควรจะใช้ยาตัวไหนอย่างไร อย่างในกลุ่มที่เรามีคำแนะนำ จะเป็นในส่วนของกลุ่มธาตุอาหาร จะเป็นตระกูลฟอสไฟต์อันนี้เราก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าในฟอสไฟต์นั้นผมย้ำนะครับว่าอัตราที่ใช้จะต้องเป็นอัตราสูงก็คือ500 ซีซีต่อน้ำ200ลิตรถ้าเป็นกลุ่มของธาตุอาหารฟลอคอบ AL ก็จะเป็นตัวป้องกันโรคและก็ปลอดภัย นี่คืออีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ปลอดภัย นะครับไม่ได้เป็นกลุ่มที่จัดเป็นสารเคมีโดยตรง อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของยาเชื้อนะครับในกลุ่มยาเชื้อนั้นก็จะอย่างเช่นรามิน่าหรือไตรซานในการควบคุมโรคผลเน่า นี่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคที่ผลโดยตรง ก่อนการเก็บเกี่ยว คือทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นกรณีทุเรียนรุ่นเดียวในสวนในต้นเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องยากต่อการจัดการแต่ว่าในกรณีที่ผมเองพยายามที่จะเห็นในเชิงปฏิบัติก็คือว่ากรณีที่เป็น2รุ่น คือรุ่นนี้จะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของ เดือนเมษายนเนี่ยประมาณ 23 24 25 ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับตอนนี้ปลายหนามก็ยังเป็นสีชมพูร่องก็ยังไม่เปิดนมก็ยังไม่เปิดภูก็ยังไม่เบ่งพอก็คาดว่าอีกน่าจะราวประมาณสัก20วันคือวันนี้สมมติวันนี้วันที่20เมษาก็ต้องนู่นเลยครับประมาณ25พฤษภาหรือ20พฤษภา เพราะฉะนั้นในกรณีทุเรียนเหล่านี้เนี่ยเขายังเป็นผลที่จะต้องกำลังสร้างเนื้อสร้างแป้งสร้างสี ดังนั้น ในระบบของการจัดการเนี่ย ถ้าเราจะนำมาใช้กับกรณีทุเรียน2รุ่น ก็คงเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะดำเนินการได้ เป็นข้อสงสัยเหมือนกันว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างกรณีการใส่ปุ๋ยล่ะ เราก็ยังคงใส่ปุ๋ยสูตรบำรุงผลนะครับ15 5 20 15 9 20 15 5 25นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ปุ๋ยทางดินอาหารเสริมล่ะก็เป็น TK ซอย1 TK ซอย2 TK ซอย5 เซอร์คอน ในส่วนของ การจัดการน้ำล่ะ กรณีถ้าพี่น้องเกษตรกรจะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนในรุ่นพี่ ก่อนที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวเราก็อาจจะถอยวันให้น้ำออกไป และเราเก็บเกี่ยวเสร็จพอเราเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ให้น้ำ นะครับเราก็ให้น้ำได้หรือท่านก็ให้น้ำตามปกติในจำนวนวันแต่ท่านอาจจะถอยเวลาลงมาอย่างเช่นเคยให้1ชั่วโมงก็ถอยลงมาสักครึ่งชั่วโมง ก่อนการเก็บเกี่ยวในรุ่นนี้และพอหลังจากเก็บเกี่ยวรุ่นนี้เสร็จเราก็ให้น้ำเป็นปกติ กรณีเรื่องของวัชพืชยังไงเราก็ต้องเข้าไปจัดการครับเพราะว่า รุ่นพี่จะตัด เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้นะครับมันเป็นเรื่องของการบริหารคือบางครั้งเนี่ยถ้ามันรกเกินไปคนตัดเขาก็ไม่สะดวกวางลงไปมันก็มีแต่ความชื้นแฉะมองไปบางทีมันก็หลงอยู่ในป่าหญ้าอะไรก็ว่ากันไปครับเคยมีทุเรียนหลงอยู่มากมายตามสวนที่ทำการเก็บเกี่ยวอันนี้ก็คือในด้านของ การจัดการทั่วไป ในกรณีของการที่เราจะพ่นบำรุง ผลเพื่อเร่งการสุกแก่อย่างมีคุณภาพเนี่ย มีประเด็นข้อสงสัยครับว่าถ้าเราพ่นเนี่ยสมมติว่ากรณีเราจะพ่นเร่งการสุกแก่เนื้อให้เรียบเช่นเราใช้ในส่วนของ13046นะครับมีตัวเซต46มีอะโทนิกมีตัวซุปเปอร์ดีมีดีไนเตรตอาจจะมี โนรังจันกึมราชสีอันยองหรือจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม L อะมิโนต่างๆถามว่า เราพ่นทั้งหมด ซึ่งถ้า เราพ่นทั้งหมดคือทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้องคำถามของพี่น้องเกษตรกรก็จะถามต่อไปว่าแล้วมันไปมีผลต่อการบังคับหรือไปบีบทำให้รุ่นน้องชะงักการเจริญเติบโตหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้นะครับอยากจะนำเรียนให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่า ปัจจัยที่เราให้เนี่ย จะเป็นปัจจัยในกลุ่มบำรุงไม่ใช่บังคับกรณีบังคับหมายความว่าอย่างไรเช่นท่านไปใช้ปุ๋ยเชิงเดียวจะเป็นสูตร00ลงท้ายด้วยอะไรก็แล้วแต่หรือท่านอาจจะใช้กรณีปุ๋ยเชิงเดียวไปพ่นอันนั้นเป็นเชิงบังคับถูกต้องครับย่อมมีผลต่อการเจริญเติบโตของผลรุ่นน้องแต่ถ้าในกรณีที่เราใช้ตามปัจจัยที่ผมได้อธิบายมาอย่างเช่นกรณีโพแทสเซียมไนเตรต13046จะเป็นตัวเซต46ราชสีอันยองโนรัมจังกึมหรือจะเป็นตัวแอลอะมิโนเป็นอามานีจะเป็นปัจจัยต่างๆปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปบังคับพืชนะครับจะไปสนับสนุน อย่างกรณีเซต46เขาก็จะไปสนับสนุนในเรื่องของการเจริญเติบโตและการสุกแก่อย่างมีคุณภาพเขามีทริปโตเฟน นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นตอบได้เลยครับว่ากรณีที่ท่านใช้ปัจจัยเร่งการสุกแก่ตรงนี้พ่นไปที่รุ่นพี่ แล้ว รุ่นน้องจะชะงักหรือไม่คำตอบคือไม่ชะงักถ้าเราไม่มีการหยุดน้ำหรือบังคับน้ำจนกระทั่งเกิดสภาวะความเครียดนะครับดังนั้นจึงต้องย้ำตรงนี้ว่า เพื่อความสบายใจ เราพ่นเฉพาะรุ่นพี่ยังไงก็ต้องโดนรุ่นน้องมันแยกไม่ออกครับ ดังนั้นและถ้าเราจะเปลี่ยนแนวทางอะไรอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยล่ะ เราไม่ใช้ 13 0 16 เราเปลี่ยนมาเป็นในลักษณะปุ๋ยตัวท้ายสูงเช่น10 20 30 หรือสูตรไหนก็ได้ครับที่เป็นตัวท้ายสูง อย่างนี้ก็จะถือว่าเป็นการ ใช้อย่างถูกต้อง ในการพ่นครั้งนี้นะครับเราพ่นไปที่ผลและก็พ่นไปที่ใบด้วยเพราะใบก็คือเป็นตัวรองรับปัจจัยแต่เราอาจจะพ่นแค่เพียงภายในทรงพุ่มใต้ใบ เราก็จะได้ประโยชน์ ในเรื่องของตัวสูตรปุ๋ย ส่วนตัวอื่นๆก็ยังคงเป็นตัวปัจจัยตัวเดิม นี่คือประเด็นที่ หลายท่านสงสัยแล้วก็ต้องการคำตอบ ท่านแค่เพียงเปลี่ยนสูตรปุ๋ย ปัจจัยทั้งหมดไม่ได้เป็นตัวที่จะไปบังคับ หรือไปหยุดการเจริญเติบโตแต่เข้าไปสนับสนุนนะครับนี่คือคำตอบ ในส่วนของประเด็นข้อสงสัยตรงนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันในวันปีใหม่นะครับสวัสดีครับ